สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมโจสิดอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปตกปลากับเพื่อนๆกันนะครับ แล้วเราไปดูกันเลยครับว่ามันจะสุดขนาดไหนนะครับผม ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน โยโย่ ไปไหนครับ
นี่ครับ นี่ครับ
โอ้โห ไปขโมยไก่เขามา ไปคั่วไก่ครับ เอาหนาก็ได้ เอาอะไรครับท่าน
เอาอะไรนะ ชื่ออะไรนะ
เอาถ่าน
เออ ถ่าน
อ๋อ เอาถ่าน โอเคครับผม ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบ่อปลาที่เราจะมาตกนั้นใหญ่แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ โห นี่นะครับ เฮ้ยอ้วน ทำอะไรวะ นี่นะครับ โห เห็นเขาว่ามีปลาใหญ่มากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะได้ปลาตัวใหญ่เหมือนที่เขาพูดกันหรือเปล่านะครับผม ว่าไงครับ เสื้อเขียว นี่ แชมป์โลกตกปลาดุกมาแล้วนะครับ
ปลาดุก
ดูหน้าครับ แชมป์โลก <laughs> เขินกล้อง ตอนนี้กำลังเตรียมการอยู่ แมวไส้เดือนมา <coughs> อ๋อ นี่ไงอาหาร นี่ ย่า เอาจารา นี่นะครับ โอ้ เย่เย่ เอาจัด ดูคนทำครับ ไข่ยาน <laughs> ตอนนี้นะครับทุกคน เรากำลังเตรียมตัวที่จะปิ้งไก่นะครับ นี่ เชือด เชือดเข้าไป ซิงซิงเข้าไปครับ โอ้โห น่าอร่อยมากเลยครับ เอาจัด เอาจัด ดึงดึง โยโย่ นี่ดูครับ ฝีมือ ฝีมือ โอเคครับผมทุกคน ตอนนี้นะครับ เราก็กำลังเอาไก่มาไว้ที่ไม้ไผ่นะครับ แล้วก็จะเอาไปปิ้งเลยนะครับผม ดูต่อไป ปิ้งไก่ด้วยครับผม ปิ้งไก่ไม่พอ คณะตกปลา ใหญ่ครับ ด่วน ด่วน โอ้ย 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 โอ้โห โก้ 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 ดูคน โอ้โห เอาจัดว่ะ พี่เบิ้มกู ได้แล้วครับ หนึ่งตัว
โอ้ย มาครับ ตัวที่สองมาครับ
เนี่ย อีด เอาจัดว่ะ ดูหน้าคนยิงครับ ดูบ่า เชื่อดูนอ นอต่อไหมเออ
แจ๋วนะครับ
ดูครับ ได้ปลาดุกแล้วครับ ดูพี่อ้วน
ติดนะครับทุกคน ติดนะครับ
โอ้โห ติดครับ
ใครก็ได้มาช่วยผมหน่อยนะครับ
ลงไปเลย ติด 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 โอ้ โอ้โห เอาว่า เอาว่า นี่ เอาจัด ดู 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 นี่ โก้ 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 นี่นะครับ ผ่านไป 30 นาที ได้สามตัว โอ้โห ปลาอะไรวะ ไหนดูดิ
ยี่สกเยอะตัวน้อย
อุ๊ย สัตว์ตกใจ
อย่ากลัวก็หอ อย่ากลัว
เย่ ได้แล้วครับ ตัวที่สอง คนนอน นี่ เอาว่า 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 นี่ ตอนนี้นะครับ เราก็ปิ้งไก่เสร็จแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เอาไก่มาสับแล้วนะครับ เตรียมที่จะกินแล้วนะครับผม ดูฝีมือเชฟครับ สับไก่ นี่ นี่ไม่ธรรมดาครับ โอ้ ตึงๆ ครับผม สับไก่เสร็จก็มาปิ้งเนื้อปลาต่อนะครับ ปิ้งเนื้อปลา โอ้ น่าอร่อยมากเลยครับ ดูนะครับ ครับผม ต่อเลย ขอบคุณทุกๆ คนที่รับชมคลิปของโจสิดนะครับ